เชอรี่จัง
เอ้า ถึงต้นกล้วยจนดึงไปกินหมดแล้ว สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้าครับผม ให้เห็นหน้าก่อน ให้เห็นหน้าก่อน เช้านี้ เรียบร้อยดี ทุกอย่าง เช็คก่อน เช็คก่อน มีอะไรหลวมไหม โอเค โอเค โอ้ ราก ราก ป่าราบ <laughs> ไป ก็หามาส่งอีกนะครับผม มาจากขนต้นมันนะครับ ธุรกิจใต้ดิน โอ้ย เมื่อกี้ เอาต้นสับปะรดออกมาให้เชอรี่ ก็ไม่ได้ลงคลิป ลืม ต้นสับปะรดเริ่มจะยุบแล้ว ยุบแล้ว ยุบแล้ว ตัดต้นหญ้าดีบ่ค่ำนี่ จะได้รัดพร้อมกัน มีเปียข้างๆ บ่ายเลยเปาเข้าบ้าน ครึ้มครึ้ม วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่ร้อนนะครับ สวัสดีนะครับผม นอนป่าอีกคืนนะครับผม โอ้ กินน้ำก่อน ตัก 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 กินน้ำก่อนลูก ตัก เออ ตัก ตัก ไปหาหมอตั้งแต่ 10 โมงนะครับผม จน 5 โมงเย็นเข้าถึงบ้าน เลยไม่ได้ไป วันนี้ก็เลยงดไลฟ์อีกนะครับผม ยังไม่พร้อม ทุกอย่างยังไม่พร้อมเลยนะครับ ผลไม้ก็ไม่พร้อม แบตเตอรี่ก็ไม่ได้ชาร์จอะไรเลย ก็นอนป่าอีกคืนนะครับผม ตัก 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 บุญ ตัก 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 น้ำเต็มถังเลยนะ ตัก อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตัก ตักเร็วๆๆ ไม่หิวเลย ทำไงเด้อ ไม่หิว น้ำเต็มถังเลย กินน้ำนิดเดียวเอง อ่ะ เสบียงลงให้ เช็คก่อน เช็คของก่อน ตัวยู ตัวยูอะไรหวานหรือเปล่า นอนอีกคืนหนึ่ง ฮะ เละไหมตรงนี้ เตียนหมดเลย เดินไปเดินมาจะเตียนลืมเลย ฝากมือเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ลูกหลานขอลามช้างลามมา คืนอีกนี่ ว่าจะเอากลับวันนี้ยังไม่ได้กลับเลย ดูแลปกปักรักษา เอามาให้ลูกหลาน เจ้าที่เจ้าทางนางธรณี โอ้ นอนฝาก็ยังไม่ยุบ ตึงเหมือนเดิม ตัวตึง <laughs> ตึงเหมือนเดิม ผิดพลาดเลยวันนี้ ต้นอ้อยสองสามต้น ตาเนเปีย ตัดแล้ว ไม่มีอะไรให้ วันนี้ไม่ได้ไปหายอดอ้อยเลย ค่ำแล้ว กินน้ำนิดเดียวเอง ครึ้มฟ้า มันฝนจะตกครึ้มทั้งวัน พรุ่งนี้เข้าบ้านแน่นอน พรุ่งนี้เข้าบ้านแน่นอน วันนี้นอนอีกคืน เล็บแห้งไหม ไม่ได้แช่เท้าอีก เออ นี่ เปิดเรื่อยๆ สิ โอเค ไป กลับบ้านก่อน สวัสดียามเช้านะครับผม ไปซื้อของกลับมานะครับ แวะเยี่ยม อยู่ ต้องแวะดูก่อน อยู่ไหม โอ้ย ยังไง วันนี้ได้กลับบ้านแน่แหละ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า วันนี้ได้กลับบ้านแน่นอน บ่าย เข้าบ้านผลไม้ อ่ะ เข้า ข้าวสวย ข้าวสวย เอามาฝาก กินหมด กินสับปะรดหมดเลยเนาะ ส่งอาหารเช้าอีกสายๆ โอ้ ขออภัย กล้องมือเดียว อ่ะ อ้าปาก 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 อากาศครึ้มๆ เย็นสบาย เอา เช็คก่อน เช็คก่อน ทำไมหมุนมาอยู่ฝั่งนี้ล่ะ เดี๋ยวสายจะส่งอาหารอีก เที่ยงบ่ายนึงค่อยเข้าบ้าน เข้าบ้านแน่นอนวันนี้ โอเค ปิดป่าต้นนี้ <laughs> ต้นกล้วยแปลงนี้ปิดป่าแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ หมามุ่ยได้นี่ ยังไม่มีฝัก เครือหมามุ่ย มีแต่หมามุ่ยเลย ไป แล้วไปต่อ ตัดหญ้าที่บ้านเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ไป ส่งอาหารเช้านะครับ เดี๋ยวบ่ายๆ ก็เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแน่นอนวันนี้นะครับ ส่งอาหารเช้าก่อน อิ่มแล้ว เช้าเที่ยง โอเคครับ ไปกันครับผม ลงอาหารเช้าไว้ให้นะครับผม ลงเลย ลง ไอ้ตัดด้วย ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนด้วย ต้นยาว จับเป็นท่อนเป็นท่อน ต้นเล็กๆ โยนไปเลย โอ้ย ยังไม่ได้แช่เท้า ต้องไปแต่งเล็บ แต่งเท้าอีกแล้ว ไป ไป ไปหากิน เดิน ไป บ่ายจะพาเข้าบ้านแล้ว เย็นก็มีผลไม้กินแล้ว โอเคนะครับผม นี้แค่นี้ก่อนนะครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ